สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้นำมารู้จักหมากเม่าหรือมะเม่าครับ หมากเม่าหรือมะเม่าไทยบลูเบอรี่ครับ จะออกผลผลิต2ครั้งในรอบปีมีความสำคัญทางเศรษฐกิจครับโดยหมากเม่าหรือมะเม่าได้รับการรับรองให้เป็นผลิตภัณฑ์ GI ของไทยนะครับของจังหวัดสกลนครสามารถนำไปแปรรูปได้หลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับ เช่นน้ำหมากเม่าทำแยมทำสบู่เป็นต้นนะครับ ด้วยความที่หมากเม่ามีสรรพคุณมากมายปัจจุบันคนจึงนิยมหันมารับประทานผลิตภัณฑ์จากหมากเม่ากันมากขึ้นนะครับ แหล่งกำเนิดต้นหมากเม่าเป็นต้นไม้ป่าที่กระจายอยู่ในเขตร้อนครับของทวีปเอเชียทวีปแอฟริกาทวีปออสเตรเลียหรือหมู่เกาะอินโดนีเซียและเกาะต่างๆในมหาสมุทรแปซิฟิกครับประเทศไทยพบกระจายอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและพบมากที่สุดในแถบเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนครมีหลากหลายสายพันธุ์เป็นพืชท้องถิ่นเศรษฐกิจที่สำคัญสายพันธุ์ที่นิยมปลูกมากก็คือหมากเม่าหลวง ลักษณะของหมากเม่าลำต้นลักษณะตรงชะลูดสูงได้ถึง20เมตรเปลือกของต้นมีสีน้ำตาลอมเทาและแตกเป็นสะเก็ดส่วนของกิ่งอ่อนกับยอดอ่อนจะมีขนสั้นนุ่มสีน้ำตาลปกคลุมใบเป็นใบเดี่ยวออกแบบเรียงสลับ แผ่นใบเป็นรูปรีๆนะครับแบบไข่และกว้าง 3.5 ถึง 4.5 เซนติเมตรนะครับยาว 5-7 เซนติเมตรปลายใบจะมนกลมหรืออาจเป็นติ่งแหลมๆเล็กๆนะครับ ดอกออกดอกเป็นช่อโดยออกตามซอกใบใกล้กับยอดไปจนถึงปลายกิ่งดอกค่อนข้างเล็กสีขาวอมเหลืองนะครับลักษณะของดอกจะเป็นแบบแยกเพศนะครับอยู่คนละต้นกันถ้าเราไม่ได้สังเกตก็ปลูกจะเป็น ต้นตัวผู้เสร็จแล้วก็จะมีดอกแต่ไม่ติดลูกนะครับก็จะเสียเวลาไปอีกหลายปีทีเดียวครับ ผลจะออกเป็นช่อจะมีความยาวประมาณ 4-7 เซนติเมตรนะครับ ลักษณะของผลเป็นทรงกลมครับขนาดค่อนข้างเล็กเส้นผ่าศูนย์กลางราวๆ4มิลลิเมตรนะครับตรงผิวของผลจะมีขนผลดิบสีเขียวอ่อนครับถึงสีเขียวเข้มผลสุกจะสีแดงสุกเต็มที่ก็จะกลายเป็นสีม่วงอมดำผลดิบจะมีรสเปรี้ยวครับส่วนผลสุกนั้นก็จะมีรสหวานอมเปรี้ยวจะให้ผลช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ การขยายพันธุ์หมากเม่านิยมอยู่ 3 วิธี วิธีแรกคือการเพาะเมล็ด วิธีที่ 2 การทาบกิ่ง และวิธีที่ 3 การเสียบยอดครับ ส่วนใหญ่เกษตรกรจะใช้วิธีที่ 3 ครับ คือการเสียบยอด เนื่องจากจะทำให้ได้ผลผลิตเร็วขึ้นแล้วก็ไม่กลายพันธุ์ด้วยนะครับ ส่วนการเพาะเมล็ดในวิธีแรกนั้นอาจจะมีการกลายพันธุ์ได้นะครับ แล้วก็ลูกก็จะมีขนาดเล็กนะครับ การปลูกและการดูแลหมากเม่า การปลูกต้นหมากเม่าเป็นไม้ผลที่ต้องการแดดมากนะครับ โดยเฉพาะช่วงออกลูก ถ้าได้รับแสงอย่างเพียงพอแล้วก็จะทำให้หมากเม่าสุกสีม่วงอมดำทั่วทั้งพวง น้ำเป็นปัจจัยสำคัญโดยเฉพาะช่วงหมากเม่าออกดอกในเดือนมีนาถึงเมษานะครับ ต้องให้น้ำทุกวันวันละ 1-2 ครั้ง ถ้าฝนแล้งหรือให้น้ำไม่เพียงพอแล้วหมากเม่าก็จะร่วงหมดเลยนะครับ ดินร่วนปนทรายระบายน้ำได้ดี หมากเม่าจะขึ้นตามป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังเป็นส่วนใหญ่นะครับ ปุ๋ยสูตร 15 15 15 แล้วก็ผสมปุ๋ยคอกให้ปีละ 1-2 ครั้งนะครับ ราคาซื้อขายต้นพันธุ์หมากเม่าต้นละ 100 บาทถึงหลายร้อยบาท อยู่ที่สภาพความสมบูรณ์ของต้นพันธุ์ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆครับ เนื่องจากข้อมูลงานวิจัยชี้ว่าหมากเม่ามีประโยชน์เยอะโดยเฉพาะการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ลุงกับป้าปลูกไว้ต้นหนึ่งบังเอิญว่าเป็นตัวผู้ครับ 4-5 ปีแล้ว พอออกดอกมาไม่มีผลครับ ก็เลยจัดหามาปลูกใหม่เป็นหมากเม่าหลวงนะครับ ต้นพันธุ์นี้เป็นการทาบกิ่งมา2ต้นครับ น้องสาวให้มาต้องขอบคุณน้องสาวครับ น้องโจจันทวงศ์จากอำเภอพิมายครับ ให้ต้นพันธุ์มาปลูก2ต้น ลุงกับป้าก็นำมาปลูกไว้ครับ ต้องหามาปลูกไว้นะครับ เพื่อนๆมีประโยชน์เยอะมาปลูกไว้ในพื้นที่บ้านของเราสักต้น2ต้นไม่ถึงกับต้องจำหน่ายหรอกครับ ไว้รับประทานเองก็มีประโยชน์มากขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลจากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และโครงการวิจัยและพัฒนาการผลิตมะเม่าพื้นที่จังหวัดสกลนครนะครับ พบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ